นี่ค่ะวันนี้บ้านสวนก็มา Update ถั่วพูของเรานะคะ หลังจากที่เราย้ายไปประมาณ3วันค่ะทุกคนนี่ ถั่วพูค่ะ และนี่ก็เป็นมะระจีนนะคะ หลังจากที่เราย้ายประมาณ3วันเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ ที่เราลงไว้ใหม่ค่ะ ปลูกผักบุ้งแก้วในกะละมังนะคะ บ้านสวนไม่ได้ไปซื้อผักบุ้งแก้วมานะคะ พอดียายเขาซื้อมาทำอาหารนะคะ แล้วเขาก็ เอาเห็นเราชอบปลูกนะเขาก็เลยเอา ต้นมันมาให้เรานะคะ ตรงนี้เป็นโหระพาค่ะ โหระพาปลูกในกระถางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมะละกอนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือพวงที่เราเอา มะเขือยาวมาติดตานะคะ ก็ผ่านไปแล้ว2อาทิตย์นะคะ มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวที่เอามาติดตามมะเขือพวงค่ะ ตรงนี้นะคะ บ้านสวนใส่ไว้เพราะไม่อยากให้น้ำมันลงไปที่ตาที่เราติดนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือตาที่เราติดนะคะ ตรงนี้เนาะ บ้านสวนลองทำเป็นครั้งแรกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นดอกกระเจียวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังมีดอกอีกแล้วค่ะ ปลูกกระเจียวนะคะ ปลูกดอกกระเจียวไว้ในอ่างปูนค่ะทุกคน จะมาย้ายมะระของเราที่เหลือนะคะ ลง ปลูก พื้นที่ที่เราเคยปลูกถั่วฝักยาวไว้นะคะ